สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มใจสว่างคือเก้าพี่น้องมื้อนี้สาวกึ่มใจสว่างก็มีโอกาสมาทางสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาหาสาวแม่ฮ้างพี่น้องเปิดใจวันเสาร์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ชื่อสาวหนูพี่น้องแม่ฮ้างลูกสามว่าซั่นซะเปิดใจว่าซั่นซะโสดมาได้ ระยะหนึ่งแล้วอืมเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะที่มาที่ไปเป็นแนวใดเนาะ แล้วก็เปิดใจมักผู้บ่าวสไตล์สเปคซำใดอ่าบ่าวไทยบ่าวลาวหรือบ่าวทางนอกบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปหาสาวหนูกันเลยเพิ่นก็เป็นคนแบบ หน้าตามีเสน่ห์อยู่เลยพี่น้องเอ้ยงามเนาะดำเกี้ยงว่าซั่นซะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปหาเพิ่นเลยพี่น้องไปไปกันเลย สบายดีสาวหนู
สบายดี
สบายดีป้า เราก็ยังบ่ได้ทันเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งก็คือจังเป็นเอื้อยสาวกึ่มเลยพี่น้องเอ้ยแบบบ่หึงเนาะพี่น้องเนาะแบบ อายุสวัสดิ์สี่สิบต้นๆหรืออะไรก็จักปีก็เจ้าฮะ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดบ่
แม่น
พอดีขอยเห็นเจ้าอยู่ในคลิปบอลอนแม่นบ่บอลาพาเพลินเนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นเพิ่นมาสัมภาษณ์เจ้าบ่
แม่น
สัมภาษณ์ว่าว่าเจ้านี่เปิดใจบ่สาวหนู
แม่นเปิดใจแล้ว
โอ้
ยากนี่แหละเนาะ
บ่แม่น เจ้าหาเป็นโสดมาจากปีเลยบ่ได้ถามว่าเลยว่าทุกข์ยาก <laughs> ข่อยข่อยถามว่าเจ้าเปิดใจบ่ก็บ่ได้ถามว่าเจ้าทุกข์ยากบ่
อ่า เปิดใจ
อืมเจ้าหาอายุจักปีแล้วตอนนี้นะ
สี่สิบเอ็ด
อ๋อมีมีลูกจักคนเลย
สี่
สี่คน
แม่นผู้ที่สี่นั้นบ่ได้อยู่นำ
อืม
เพิ่นเอาไปเลี้ยง
เอาแม่นซะบ่
เอาเอาไปเลี้ยง
ย้อนหยังเนาะสาวหนู
ย้อนว่าตอนนั้นผัวโซ่แหละบ่มีเวลาเบิ่งผัวและทางอาวผัดเอาเมียผัดบ่มีลูก
อืม อืม
แล้วผัดอยากได้
อืม
แล้วมาตัวว่าสิไปเอาไปเบิ่งซอยไปเลี้ยงซอย
อื ม
แล้วก็บ่ได้ติดต่อมาหาเลย
อืมเอาลูกกลับไปเลย
เอาไปเลย
โอ้ อ่าผัวเจ้าตายบ่ล่าสุดนะ
แม่นผัวตาย
อายุเพิ่นจักปีเนาะ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง ผัวเก่าเนาะ
แม่น
ตายโดนหรือบ่สนุ
สองปีปลาย
อยู่มาสองปีปาก็ยังบ่ได้เคยมีสู่มีแฟน
บ่
อยู่คนเดียวมาตลอด
แม่น
เจ้าอยู่กับไผซุมื้อนี่
อยู่กับลูกผู้ใหญ่แหละ
จักปีลูกผู้ใหญ่เจ้า
เศร้าปี
อืมแบบผู้อีกสองคนเด้จ้ะ
สองคนน่ะอยู่ เฮือนทั้งปู่ทั้งย่าเพิ่นพู้นแหละ
เอาไปเลี้ยง
แม่นเอาไปเบิ่งซอยเด้เพิ่นเพิ่นยังเฮียน
เอ อเจ้าผัดบ่มี ปัญญาส่งเสียเพิ่น
แม่น
เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังสักคุมื้อนี่
โอ้ยเฮ็ดน้ำนองน้ำนุ่งนี่แหละมาเฮ็ดในเฮือนนี่แหละพอได้กินแต่ละมื้อก็ได้
เพิ่นจ้างมื้อเท่าใดซะน้อง
สิบสาวพันนี่แหละ
สิบสามพัน
แม่น
คือว่าเจ้าอยากไปทำงานเมืองไทยอยู่บ่หรือจังใด
ก็อยากไปหั้นแหละคันแม่นมีเวียกมีหยังก็ได้
งานบ้านงานหยังนี่เฮ็ดอยู่บ่
ก็สิไปลองเบิ่งหั้นแหล้วก็
แบบเฮาเฮาบ่เคยเฮ็ดงานจังซี่บ่
แม่น
เจ้าบ่เคยเฮ็ดงานบ้าน
แม่น
ถ้างานอื่นๆได้ได้อยู่บ่แบบงานเสิร์ฟงานล้างถ้วยล้างบวง
ได้
อืม เจ้าก็ต้องไปเนาะพอได้ยินข่าวว่าเจ้าอืมเป็นหนี้บ่
แม่นเป็นหนี้
เฮ็ดรถเสีย
แม่นดาวน์รถเข้ามาแล้วเฮ็ดรถเขาเสีย
อ๋อ แต่ว่าก็มีอยู่ใน เอฟ ซี ได้คนงานไปเฮ็ดงานบ้านเนาะพี่น้องเขาเซาก็ก็เลยเอ่อสัมภาษณ์เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่น ถ้าสมมุติมีคนจ้างไปเฮ็ดกับ สิไปอยู่บ่
ไป
ถ้าบ่เป็นก็ฝึกเอาหั้นแหละไผสิเป็นแต่เกิดเนาะงานบ่มีไผสิเป็นแต่เกิดดอก ไปเพิ่นก็ฝึกก็สอนเฮาหั้นแหละเฮาสิเป็นเองดอก ไปอยู่บ่
ไปไป
อืมแต่เรื่องเปิดใจก็เปิดใจอยู่
แม่น
ถ้ามีคนโทรมาคุยมาหลิ้นก็ล่มเนาะ
แม่น
เฮาคนโสดได้ซะเนาะ
แม่นแหละ
โสดสองปีแล้วโสดมาดน
เออก็เหงาอยู่แหล้วเฮ็ดอะไรซะ เหงาก็อดเอาแหละ
<laughs> บ่มีผู้บ่าวมาล้มบ่
บ่
คือแปลกแต่คือบ่มีผู้บ่าวมาล้ม
เอ้าเฮาบ่ได้ไปไสเนาะ
อืมเจ้าก็มีเพื่อนมีซ่านของตัวเองแม่นบ่
มีอยู่แต่ข้าวผัวพุ่นแหละผัวเฮ็ดให้
โอ้แล้วเพิ่นเสีย
แม่น
โอ้ก็เพิ่นก็พอมีเฮือนมี มีเฮือนแต่บ่มีเงินมีคำแบบซื้อกินซื้ออยากในครัวเฮือนก็บ่มีเพราะว่าบ่มีอาชีพหยังเนาะ
แม่น
อืม ลางเทื่อว่าหนุ่มไทยหนุ่มหยังอยากมาสร้างมาสามาดูแลต่อมาเป็นอ่าเขาเอิ้นจะได้พี่น้องมาเป็นผู้นำครอบครัวก็ถือว่าดีเด้พี่น้องเอ้ย แบบเพิ่นก็พอมีอยู่แบบมีเฮือนมีซานบ่ต้องมาสร้างตื่มหยังพอพอยากหั้นนะแต่ว่า เอ่อมาอยู่เนาะแล้วก็มาดูแลมาพาเฮ็ดพาสร้างก็โอเคอยู่เด้อขอว่าเนาะสนุเนาะ
แม่น
เจ้าอ่ามีสเปคอยู่บ่แบบว่าเอออายุส่ำกันบ่หรือเฒ่ากว่าบ่หรือจังใดเนาะ
คันแม่นให้เลือกแล้วบ่ก็อยากได้ผู้เขาสูงอายุกว่าเฮาแน่เพราะว่าเขาสิเบิ่งแยงดูแลเฮาได้อะนะเพราะว่าเขามีความรับผิดชอบแหละ
อืม อืม คะแนนว่าเป็นไปได้ก็คืออยากได้คนที่อายุหลายกว่า
แม่น
อ๋อ อายุสี่สิบเอ็ดปีเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้จะไปเอื้อยข่อยอยู่ประมาณถอยสามสิบหก เอื้อยข่อยจักปีป่ะสี่ห้าปีบ่
ประมาณนั้น
อืม
ห้าปี
เพิ่นก็เป็นผู้สาวแบบว่ามีเนื้อมีหนังเนาะพี่น้องผู้บ่าวท่านใดที่ว่ามักผู้สาวอวบสาวมีเนื้อมีหนังก็แม่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเพิ่นผู้บ่าวฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะอยากกีบเพิ่นก็โทรมาได้เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์เบอร์เฟซเบอร์ไลน์ไว้ในคลิปให้เนาะแต่ก็อยากให้คนโสดบ่มีลูกมีเมียเนาะ
อืม
บ่แม่นว่ามีลูกมีเมียแล้วมาหาตัวเฮาเนาะ
แม่นเอาคนโสดได้
อืม อืม
ผู้มีลูกมีเมียหาบ่มาก็อย่า
อืมเนาะ
แม่น
อืม แล้วก็แบบว่าคือจังบางคนเนาะเห็นผู้บ่าว ส่ำใหญ่เนาะพี่น้องบ่แม่นส่ำน้อยแต่ส่ำใหญ่บางคนเพิ่นเห็นคลิปผู้สาวส่ำน้อยอายุสิบเก้า ยี่สิบปี หันเสียแต่ตัดๆได้ซะนุเว้ย บัดบัดข่อยว่าเสียใส่ผู้สาวแม่ฮ้างนางหมายเพิ่นผัดบ่มักบัดนี้เพิ่นก็บ่แม่นสเปคเพิ่นผัดว่า
นะ เพิ่นมักผู้สาวน้อยเนาะ
แม่นบัดเวลาเพิ่นจมก็จะข่อยว่าเอ้ยว่าโดนผู้สาว อันหลอกมาตลอดเพิ่นว่า
อืม
บัดข่อยถามว่าผู้สาวเพิ่นนั่นขอขออนุญาตเว้าเด้อพี่น้องในคลิปนี้ให้ผู้ใหญ่ผู้บ่าวใหญ่ทั้งหลายฟังเนาะว่า ควรควรเลือกคนที่เหมาะสมกับอายุกับตัวเองบ่แม่นว่าตัวเองเฒ่าห้าสิบ สี่สิบเอ้ยบ่แม่น หกสิบหรือห้าสิบห้าหรือห้าสิบไปเลือกผู้สาวส่ำน้อยคือเขาก็บ่มักเจ้าเนาะบางเทื่อแบบคนแบบ
แม่น
ห่างกันเนี่ยนะแต่คันเออโอเคถ้าผู้บ่าวเนาะ อายุใหญ่แต่เขามีหน้าที่การงานดีโอเคผู้สาวเขาต้องเลือกอยู่แล้วบ่ล่ะ
แม่น
แต่คันผู้ที่เออโอเคฐานะพออยู่พอกินกะอยากให้เลือกคนที่แบบเปิดใจสำคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่า คือจังผู้คือจังแม่ฮ้างนี่เพิ่นอยากได้คนที่ว่ามีอายุสี่สิบ ห้าสิบเพิ่นก็บ่ติเพิ่นว่ามามาดูแลมาเบิ่งมาสร้างสานำกันพี่น้องบัดซี่นะกะกะคือคือต้องมองบางคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องพยายามเปิดเปิดโลกให้กว้างว่ามันมันมันควรอะไรอันใดที่มันเหมาะสมเนาะพี่น้องเราต้องเลือกสิ่งที่มันเข้ากับเฮาเนาะสนุเนาะ
แม่นแม่น
อืมคือสนุเราก็บ่เอาผู้ว่าน้อยเราก็บ่เอาเราเอาอยู่บ่ผู้ว่าน้อยจัง
ก็บ่อยากอันนี้ปานใดแล้วเนาะ
เป็นหยัง
ย้านเขามาตั๋วเฮาตื่ม
อืม
<laughs> ย้านเขาบ่มักแล้วอืม
<laughs> แม่นบ่ อืม คือสาวหนูนี่เราก็เป็นแม่ฮ้างเราบ่ได้ขี้ไล่ขี้เหร่เด้พี่น้องเอ้ย แม่ฮ้างอยู่เราก็มีเฮือนมีซานแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเฮือนเราเฮือนเวลาพู้น หลังนึงเฮ็ดไปจักแสนผัวจะเฮ็ดให้สาวหนู
จักข้อยบ่ได้อันนี้นำเรา
ประมาณประมาณ สามสี่ แสนเนาะกะกะว่าค่อยเบิ่งนี่ห้าแสนเนาะ
สิประมาณนั้นติ
อื
ข้อยบ่ได้เป็นคนอันนั้นมีแต่เพิ่นเฮ็ดเอง
ม อืมเฮ็ดแล้วเราเชียเนาะเราบ่สำบายบ่
แม่นเราเป็นมะเร็งตับ
โอ้รักษาบ่ได้แล้วมะเร็งตับเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิว่าเออเห็นแม่ฮ้างเปิดใจเดี๋ยวจะได้แต่หาผัวหาผัวหาผัวเออส่วนหนึ่งก็จะได้อยู่ผัวเนาะเปิดใจแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่เขาก็จะได้คนจบคนดีมาดูแลเฮาเนาะ
แม่นแหละ
คือจังบางคนแบบว่าว่าเออเห็นเห็นผู้สาวลาวนะสนุว่าเออเปิดใจเปิดใจไปหาตัวหลอกลวงหนุ่มไทยนั่นนี่ บ่มีไผหลอกลวงจะได้ดอกเงินในถุงเจ้าแม่นล่ะวะ
แม่น
อืมคือจังสนุเราเปิดใจแล้วก็มีเฮือนพี่น้องเฮือนเวลาหลังงามๆข้างหน้าผู้เสากึ่มมาจากถ่ายเนาะจะได้เสียเออมาโอ้มาอวดมาล่ำมารวยเขาก็บ่รวยดอกพี่น้อง บ่อยากเปิดเผยตัวตนเนาะคือแบบว่า ถ้าสมมุติอยากล้มอยากเห็นก็ให้โทรมาคอกันกับสนูซะสิเห็นเฮือนเห็นซานเรา อันนี้มาถ่ายอยู่ต้นไม้เย็นๆพี่น้องไอ้ถ่ายอยู่เฮือนเขาเจ้าเฮือนห้างซั่นซะเสากึ่มแบบบรรยากาศเที่ยงไร่เที่ยงนาก็เลยแบบได้ฟีลนะพี่น้องเงียบๆก็เลยพาเรามานั่งเว้านั่งลมกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม โสดมาดนเพิ่นว่าอยู่มาเฮิงได้สองปีบ่มีผู้บ่าว จนในฮอนยามหนาวแล้วหาผู้บ่าวไว้ๆเด้
อืม
มีผู้กอดเนาะสนูเนาะ
แม่น กอดแต่หมอนข้าง
หมอนข้างบ่
กอดแต่หมอนข้าง
อืม จะมีเอื้อน้องจักคนสนู
หกคน
หกคน
แม่น
จะเป็นลูกกก
แม่น
เพิ่นก็มีครอบครัวบ่ล่ะบ่
มีครอบครัวมาเลยยังแต่ผู้หนึ่งและยังบ่ทันได้
อืมข้อยเบิ่งเจ้านี่เป็นคนเว้าบ่เก่งเนาะ
แม่นจักสิเว้าอิหยัง
คันผู้บ่าวโทรมาได้สิว่าเป็นอันนี้นะ
กับเพิ่นถามมาก็จึงตอบเพิ่นแล้ว
อืม
เว้าก็จักสิเว้าอิหยังหลายแบบเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่ง
อืม ลมมาบ่เป็น
แม่น
เจ้าน่ะสิว่าผู้บ่าวสิโอ้สาวหนูคือมาขี้คุยแท้ป่ะ
อืมบ่แม่นเด้อคนปากบ่เก่งเว้าบ่เป็น
เนาะ เว้าหวานบ่เป็นเนาะ
แม่น
ว่าสไตล์ไผสไตล์มันว่าซั่นซะสไตล์แบบว่ายิ้มได้อยู่แต่ว่าก็เว้าบ่เก่งพี่เอ้ยลมผู้บ่าวบ่เก่ง
แม่น
เออบัดผัวเก่าเฮ็ดจังได๋กันซะแต่ว่าคือว่าลมผู้บ่าวบ่เก่ง
เขามาพ้อกันในเฮือน
อืม
เขามาไปเที่ยวไปหลิ้นมาแล้วก็มาพ้อกัน
อืม
แล้วก็ลมกันก็บ่ได้ลมแบบอันน่ะดอกลางเทื่อก็ชวนกันไปหาหน่อไม้
อืม
<laughs> จังซั้น
อืม ส่วนนั้นเอาไหม
<laughs>
อยู่ไส
เอ้าอยู่ป่าอันบนอันหยังอยู่ไสเกาะอยู่ลุ่มนี่
มีสบ่สวนเอาไหม
มี
อืม
จักอิหยังแหละเขาเอิ้นลืมน่ะ
ได้หน่อไม้หลายบ่
ก็ได้หลายอยู่พอแกงอยู่ไปหืลายคนได
อ มไปเดียวไปสองคน
แบบแบบคือเฮาไปกินข้าวป่านะ
อื มท่านบอก
อืม <laughs>
<laughs> ก็เดียว ก็เดียวว่าไปกันสองคนห่วยห่วย่แน่นอยู่ว่าไปหาหน่อไม้เนาะตายเลยเด้อืมอืมได้ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องไปคือไปกินข้าวป่าเพิ่นว่าโอ้ฟิวแบบว่าคันผู้บ่าวต่างประเทศผู้บ่าวไทยเห็นอยู่ตอนนี้พอดีคันผู้บ่าวไทยมาก็สิพาผู้บ่าวไทยไปหาหน่อไม้เนาะอยู่ป่าเนาะไปอยู่บ่หึ
บ ไปอยู่แหล้ว
<laughs> บ่เป็นหยังจะไปหาหน่อไม้กับผู้บ่าวไทยขอสิไปถ่ายคลิปเจ้าวิถีชีวิตแบบว่าโอ้ผู้บ่าวไทยขับมาหามาหาสาวลาวเนาะใจเกินร้อยเฮาสิไปเอ่อถ่ายทอดเก็บถ่ายคลิปเป็นจังใดอยู่กินจังใดมาหากันแท้บ่ซั่นสิสิพาสร้างคอนเทนต์มันบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
หักจริงวางแต่งกับพ่อมเสมอเนาะสาวลาวเดี๋ยวนี้นะเพิ่นว่าเปิดใจตลอดว่าซั่นซะเนาะสาวหนู
แม่นแม่น
อืมเขาเพียงแต่มาหลอกลวงกันแล้วก็พอเนาะอย่าบอกคือสะพรให้มาตัวมาหลอกลวงข่อยบ่ได้เด้เนาะ
<laughs>
สะพรก็บ่แม็กเห็นมั้ง
อืม
จะหลอกหลอกลวงข่อยตลอดนางพร
อืม
ขึ้นกับหน้าตากับจบผู้งามอยู่พี่น้องเอ้ยมีเนื้อหนังมังสาว่าซั่นซะผู้บ่าวที่ว่าเป็นคนที่มักผู้สาวแบบว่ามีเนื้อมีหนังก็ต้องแม่นสาวหนูนะพี่เนาะซื้อหนูดาบ่ซื้อเจ้าซื้อแท้แม่นบ่
แม่นชื่อหนูดา
ป้าคือมาซื้อม่วนถ้าซื้อเฟซได้ซะ
เฟซกับหนูดา
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
อ้าวผู้บ่าวได้สิหาพ่อผู้ลางคนกับภาษาอังกฤษบ่เป็นหึ
จักสินั่นแหละเขาตั้งให้
เขาตั้งให้
แม่นเขาเฮ็ดให้
หนูดานี่ใช้โทรศัพท์เจ้าเบิ่งด้วยมาโซ่ผู้บ่าวเบิ่งดู
อืมเสียเสียเฟซบ่
อืมบ่โซ่หน้าเฟซให้ผู้บ่าวเบิ่งเป็นจังได หนูดาเนาะพี่น้องอ๋อมึง อืมหนูดาเด้อพี่น้องเด้อ เฟซเพิ่นทักเข้ามาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อยากกีบอยากลมอยากทักทายสบายดีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ทักเข้ามาได้เพิ่นว่าโอเคอะ หนูดาเนาะขอให้สาวหนูดาเจอผู้บ่าวหล่อๆ ทักจริงบางแต่งเด้อ
จ้า
คันว่าได้ยินข่าวดีก็อย่าลืมแม่สื่ออะไรบ่
บ่ลืม
อืมเนาะ คอยเบิ่งผู้บ่าวแถวไทยแล้วอยู่ใกล้ๆสิเดี๋ยวมันเป็นอันคู่ชีวิตคอยเบิ่งคักแล้วนี่
อืมมาโลดมาโลด
ผู้ ผู้ผู้บ่าวลาวนี่เพิ่นตีว่าเขาถูกเขายากว่าเพิ่นจะมาลมเนาะ เจ้าว่าไงใด
เอ้ยนะ
เจ้าคือว่าซั่นบ่
ก็สิแนวนั้นที่บอกบ่จัก
เอาซั่นแหละผู้บ่าวลาวคือบ่มาลมเจ้าซะ
กันนั่นแหละยังว่าเฮาก็บ่ฮู้ก็สิติว่าเฮาทุกข์นี่ล่ะวะ
อืม ทุกข์กับเพิ่นก็หักอยู่ผู้เพิ่นสิหักได้สนุย
อืม
เขาก็ไปหาทำการทำงานเมืองไทยนะเพิ่นบ่ได้เขามักหักกันกันเนาะยากอีจังเนาะ
อืม
ไปอยู่บ่
ไป
ถ้ามีผู้บ่าวไทยมาแต่งมาขอไปทำงานมาเฮ็ดอยู่นะเพิ่นไปบ่
ไป
เออไปเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ว่านี่ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่สนุว่าบ่เก่งสักกึ่มก็บ่เก่งก็เลยบ่จักสิเว้าหยังพี่น้อยบ่คือบ่ร้อนเด้ บ่ร้อนนี่เว้าเป็นแบบ น้ำไหลไฟหยังวะแบบบ่ค่านะเนาะบ่ร้อนเนาะบ่ลาวเพลินเนาะ
แม่น
เราถามเจ้าน่ะเราเก่งบ่บ่ลาวเพลิน
แล้วเว้า ม่วนตลกอีกได้แล้วเว้า
อื ม แต่ก็ยังบ่มีหนุ่มๆทักมาหลายเนาะ
ยัง
อืมโอเคโอเคพ่อพี่น้องคลิปนี้กับสิประมาณนี้เด้อพี่น้องฝากกดติดตามให้แน่แล้วก็เสากึ่มกับเสาหนูก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะสนูเนาะขอให้ได้รับข่าวดีได้เจอคู่หักที่วางที่จริงใจกับเจ้าเนาะ
จ้า โดย
เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อสบายดี
สบายดี